นี่นะ
อีแดงมันมาใส่ถามใส่ซะก่อนในบ้านบ่มี
ทักทายสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ
มาพ่อใหญ่เฒ่าเด้เพิ่นสิย่างอยู่ดอก มันยังได้เขา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสะใภ้ยโสธร channel พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้จะ มื้อนี้สิชวนพี่ชวนน้องมาเอาบุญนำกันพี่น้องมื้อนี้มีบุญผะเหวดพี่น้อง ในหมู่บ้านมีบุญผะเหวดเนาะ ตอนนี้ก็ กำลังอัน ปั้นแป้งพี่น้อง ปั้นแป้งเฮ็ดข้าวต้ม เฮาสิเฮ็ดอันนำบ่แม่เฮ็ดอันขนมไอ้เฮ็ดหยังก็ ไอ้ ไอ้หยังก็ ข้าวปุ้น
เอาข้าวปุ้นก็ซื้อเอา
ข้าวปุ้นสั่งเอาเนาะพี่น้อง ก็คือทางฝั่งนี้ก็มีบุญผะเหวดคือกันพี่น้องบุญผะเหวดคือกันเด้อทางนี้ ยโสธรเนาะ มื้ออื่นมีบุญคำเม็กบ้านคำเม็กอำเภอเมืองยโสธรตำบลทุ่งแต้เนาะ บ้านคำเม็ก มื้ออื่นสิมีบุญผะเหวดพี่น้อง ก็เลยมาเตรียมเฮ็ดขนมข้าวต้มให้ให้พี่ให้น้องเนาะ
เฮ็ดกินเฮ็ดทานใส่บาตรใส่ดี
เฮ็ดกินเฮ็ดทานใส่บาตรนี่ล่ะพี่น้อง เนาะ ก็คือจะมีความแตกต่างกันหลายก็บ่ก็บ่หลายหรอกพี่น้องก็คือถ้าเป็นทางฝั่งลาวก็คือแบบ เขาสิ มีพี่น้อง แต่ตอนนั้นทางทางนี้สิบ่ค่อยนี่เนาะแม่มีแต่อันพี่น้องมาแม่นเนาะแม่ เขาบ่ได้โม้เนาะ เขาบ่ได้เอาเงินมามาเพาะอยู่อยู่เรือนเนาะ
ยายกี้ยายสั่นเบิด
บ่แต่กี้มีจั่งซั้นแม่นบ่
เบิดบ้าน เออ
อืม
มาเบิดบัดทุ่งทุ่งอีฟ้ามันบ่เพาะบัดดอน
เนาะ อืมแต่ก่อนก็คือบรรยากาศที่ทางฝั่งลาวพี่น้อง
บาดนี้บ่
อ่า
เพาะกัน
เนาะ แต่บัดนี้ก็คือแบบเอ่อ ด้วย ทันสมัยขึ้นเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปเนาะ อิหยังคะมาสวัสดีค่ะเนี่ย เนี่ย <laughs> ลูกสาวมาเฮ็ดซอยเลยมามามาซอยตองนี่มา อืมมาซอยตองใส่กันเลย
ยาจะดอกหลายเด้อตัดใจปลายมันมันสั่น
เอาแต่นี้บ่ตัดแต่ปลาย
มันหมกยากเด้
อืม อันนี้เป็นขนมมกอันนี้เป็นไส้
บ่ใหญ่ปานนั้นก็ได้ตองโอ้
นี
ยากีบใหญ่ปานนั้นโอ
่ เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดอันใหญ่
ย โอ้ยมันสิบ่พอเด้นี่
มันใหญ่โพดวะ
โอ้ย มันบ่เป็นข้าวต้มก็ <laughs> โอ้ย
อันนี้อันนี้เด้อพี่น้องนี่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูสิเฮ็ดยาซ่อม
จะให้เบิ่ง
มันสิบ่พอเด้
อันนี้เป็นไส้มะพร้าวเนาะ อันนี้ก็เป็นขนมมกข้าวก่ำ อันนี้เป็นแป้งแป้งข้าวเหนียวพี่น้องใส่แป้งข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนั่นล่ะข้าวก่ำกับข้าวเหนียวคือกัน
เนาะ ข้าวเหนียว อันนี้ก็ข้าวก่ำ มันผสมเผือกนำตัวนี้ มันจังดำเนาะ
เอาอัน
จะเฮ็ดขนมมก ใส่หวาน
สมอัน สมเขาอัน
ตอนนี้แม่เพิ่นกำลังนวดอยู่เนาะ กำลังนวด นวดแป้งเฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้องเนาะ บ้านๆนะเดี๋ยวสิเตรียมตองเตรียมหยัง ให้มันเรียบร้อยเนาะ เนาะ แม่เพิ่นว่าอันใบตองมันมันมันใหญ่โพดพี่น้องมันสิบ่พอ ซ้ำนี่พอบ่แม่ สิเอาแทก พอบ่ ซ้ำนี่พอบ่ ส่ำนี้น่ะ
อืม
มันสิบ่น้อยโพดบ่
บ่ล่ะเนาะ
บ่
มันบ่มีข้าวต้มเด้ข้าวต้ม
อืมจักแล้วก็เลยว่าเฮ็ดม่วนๆเฮ็ดแบบมันจั่งสวยอันนี้แหม
โอ้ยที่ไปมันพิษอย่าไปสวยออกหลายเด้อบ่หุ่มเด้
บ่
ที่สวยออกหลายมันตองเหียน
อืม อืมตองมันสั่นตองก็อึดอึดพี่น้องหน้าแล้ง
มันล้มมันสิ
มันลมยโสธรหนาวลมพร้อมพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ไคแหน่มื้อนี้มื้อนี้วันที่อันวันที่ยี่สิบสองเนาะพี่น้องยี่สิบสอง
มันล้ม
ยี่สิบสองมื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้องมื้ออื่นก็ไปแห่ผะเหวดเนาะ
เลื่อนผลิตเขาเมียง
เชิญผะเหวดเข้าเมืองเดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็ให้เตรียม
นั่น
นะเพิ่นปั้นไว้ปั้นเป็นปั้นเป็นปั้นไว้แล้วก็ค่อยมาห่อ
ยังเอาใส่ยัด
เนี่ย
ผู้น้อยมาห่อ
มาห่อ
นี่แหละดิเออ
เอามาห่อบ่เป็นก็ต้องมาห่อมันสิได้เป็น
โอ
มันต้องมาเรียนเอา
้ อีขี้ข้านใหญ่
คันเฮ็ดบ่เป็นนี่มันก็บ่เป็นเดะล่ะ
อืม มีแต่บ่เป็นจักอย่างนั่นล่ะ
เออเราต้องมาเรียนเอาตัว
เป็นแต่นั่นน่ะล่ะแวกๆนั่นห้องคักแม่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 ตื่นขึ้นมาก็แม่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 
<laughs> มันต้องมาเรียนบ่ว่าบ่เป็นบ่เฮ็ดมันก็บ่เป็นเดะ
บ่เป็นจักเที่ยเฮ็ดหยังก็สร้าง
เออ เฮ็ดหยังเราก็เราก็ต้องเฮ็ดตั่วลูกอืม
อุ้ยก็สองท่อนตัวสิไปสี่มาแต่ทางใด
อืม
แต่บ่ดีก็กูสิห้อยมันเบิ่ง
อ่ะเอา
มาตู้อันมึงปะเอาไว้น่ะ
อันนี้เอาห่อให้เบิ่งอ่ะแม่สิสาธิตให้เบิ่งก่อนเนาะก็มาลองห่อตั่วล่ะเคยแล้วก็มาเฮ็ด
เดี๋ยว เอาใส่ใส่ก่อน
เอาช้อนบ่
เดี๋ยวก็เอาซ้อนดอก
เออเอาเดี๋ยวเอามือก่อนเนาะพี่น้อง
อ่า
นั่นเพิ่นห่อแล้วก็ม้วนตองเข้าไปก็พับบึบบึบ
พร้อม นั่น
แล้วพี่น้อง
นั่น นั่นมันก็แล้วเท่านั้น
อ๋อเราบ่เอาขวดมาใส่เลยบ่แม่
เออก็เอามวยล่ะเนาะ
เนาะ เออม้วนใส่เลยเนาะ
เออโอ้ยอย่างมือเอ้ยสิได้เอาส้มน้ำตาลเป็นน้ำซั่นดอกมันผงอยู่เท่า
มันเป็นผง
อืม
เนี่ย
พี่มาทั้งผีตู้มวย
เอาม้วยวะ
เออ
ทางนี้บ่ดีบ่
นั่นล่ะเออ
ง่ายเอาใส่ไปเลย
เออ มาคือ
มันอิหยัง
จังซี่บาด
เอามันมันออกซะบ่
โอ้ยก็เอาติ่งกันลงซะตัว
เต็งกันลงบ่
พับติ่งลงปึ๊บติ่งกันไว้ซะตัวอันหม้องส่วนตองมันจังอยู่ซั่นมันยาวเบิดเด้ลืมแต่เอาใส่ใส่ได้ล่ะ
อืม ใส่อยู่
<laughs> ไปขายเอาขนมคือบ่มีใส่สิว่าอีกเด้ใส่อันนั้นใส่เพราะมันทั่ว่
นี
ก็ หวาน บ่ยุ่มคักก็ได้มันก็บ่เป็นหยัง มันบ่ได้เอาตองใหญ่ปานใดดอก
เฮาบ่เอาบ่เอาบ่เอาน้ำมันใส่บ่
บ่แหล้วกูบ่เคยเอาใส่จักเที่ย
บ่
คันสะสม จักกี้เขา เจ้าถุงหนึ่งเขาอั่น เหนียวสองถุงพอดีเลย
อืม
บ่ได้เอาท่า นี่มันมีแต่ข้าวเหนียว มันข้าวสองอันนี้จักสิเป็นจั่งใดล่ะ บ่เป็นหยังดอก เป็นหยังดอกมันได้เอาข้าวเหนียวเราใส่อยู่ ก่อนนี้ข้าวกำ บ่ได้ใส่หลายได้ตอง
โดนๆมาห่อกับเปอะๆปะๆพี่น้อง <laughs> ก็โอเค พอได้อยู่ ปกติแล้วคือบ่ได้มา งานบุญผะเหวดสิบกว่าปีก็อยู่นี่ก็บ่ได้ก็บ่ค่อยได้มาเนาะอยู่กรุงเทพพี่น้อง ปีนี้มาธุระยาวพี่น้องเอ้ยคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะเนาะ ก็เลยได้มีโอกาส ได้มา เฮ็ดบุญก่อนจั่งสิกลับกรุงเทพพี่น้อง เดี๋ยวจะพาลูกสาวไปเที่ยวกรุงเทพ นะ เอาบุญผะเหวดแล้วจั่งสิได้ไปกรุงเทพพี่น้อง ไป ขอห่อให้แล้วก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เนาะ อันนี้บรรยากาศข้างๆพี่น้อง เอาเอา นี่ <laughs> เป็นคนขี่ดินทรายพี่น้องเป็นคนขี่ดินทราย
ก็เว้าไปน้ำหมดตัว โอ้เมื่อย
สิไปใส่ใส่เนี่ย <laughs>
ผมของงัวมันหลอก
ถมถมของงัวพี่น้องเนาะห่อข้าวต้มแล้วเพิ่นว่าเว้อเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเจ้าเนาะก็เลยออกมาถ่ายเพิ่นพี่น้อง <laughs> กำลังขนขี้ดินขี้ดินทรายอยู่หน้าบ้านถมของงัวพี่น้อง
ของที่ดินถมของงัวของงัวมัน ของงัวมันน้ำท่วม
น้ำท่วม
เอาฝุ่นออกก็เลยเอาดินเขาซีชีวิตนี่ล่ะค่ะ
ฝุ่นเนาะพี่น้องอยู่ข้างๆเฮียนล่ะ <laughs>
นี่แหละภูมิปัญญาบ้านนอกเฮาเฮ็ดเฮ็ดซอยกัน
อันนี้เพิ่นก็มาซอยกันเนาะพี่น้องมาซอยกัน เนาะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ บรรยากาศบ้านๆพี่น้องบ้านๆนี่ดี
นี่แหละบ้านนอกเฮานี่
อยู่แบบกันเองพี่น้อง
ผู้ส่วนหมวกกับว่าใส่ฮ้อนกับฮ้อนมันสิจมพร้อมบูดเดียวนี่
<laughs> พุ่นเพิ่นก็อยู่พุ่น <laughs> อันนี้ก็เป็นคอกงัวเพิ่นพี่น้องอันเป็นคอกงัวเพิ่นเด้อ แต่ตอนนี้เพิ่นก็เอางัวไปละไปข้างนอกเนาะตอนงัวออกเอาดินเขา
เอาว่าออกเอาดินเขา ช่วยกัน
รถ เพิ่นขนรถ
รถดำค่ะรถดำมันนอกแบบนี้เพื่อรถดำมันนอก
ฮะ รถดำรถดำ
เพื่อรถดำมันนอกค่ะ
<laughs> รถจักไอ้เท่าไหร่นะคะยายนั่น รถหนึ่ง
สองร้อยบ่ฮะ สองร้อย
สองร้อยว่ะ คันบักใหญ่เด้แต่เมื่อวานบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง วานบ่ได้ถ่าย
แต่แกพูดมือกันเขาต้องทายเอา
นะ
ผู้สาวก็อยากเอ็นยานเนี่ยแหละเด้อค่ะแล้วเมื่อย
<laughs> อ่ะบรรยากาศเนาะสำนีพี่น้องอ่ะมีพี่น้องซุกแล้วเรียบร้อยเนาะนี่เป็นขนมหมกกระปุ่นสิซื้อเอาพี่น้องเฮ็ดไว้ท่าอันพี่น้องใส่นี่เลยเทเลยเนาะ
อืม เออใช่แล้วน่ะ
เตรียมไว้ยังอีกขวดหนึ่งพี่น้องเหลืออีกขวดหนึ่งอย่างไว้เนาะ
ไปกินโลดบัด
ห่อนๆมามาพี่น้อง อันนี้ขนมหมกซุกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะอันนี้เป็นช่วงบ่ายๆพี่น้องช่วงบ่ายๆ <laughs> มื้อนี้ก็มาถ่ายอันคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเบิ่งอันเบิ่งวิธีอันเตรียมเนาะพี่น้องถ้าเป็นทางฝั่งลาวเนาะพี่น้องก็สิมีพี่น้องสิว่าหลายคนที่ว่าสงสัยอยู่เนาะว่าเอ่อทางฝั่งลาวมีคือกันบ่พี่น้องเออทางทางอันฝั่งลาวมีคือกันเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวก็มีเนาะทางฝั่งไทยโดยเฉพาะทางภาคอีสานเนาะพี่น้องก็จะมีประเพณีอันเดียวกันเลยกับทางฝั่งลาวพี่น้องนี่สิมาซิมให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ขนมหมกข้าวก่ำพี่น้องอันอีแม่เราเฮ็ดอันแม่ย่าเราเฮ็ดทั้งอันขนมหมกแล้วก็สิซื้อข้าวข้าวปุ้นเนาะขนมจีนซื้อน้ำยาเอาสั่งมาจากเขาเจ้าเนาะแต่ว่าทางนี้อ่ะอันนี้ถามสอบถามแม่ย่าเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะก็เลยว่าแม่ย่าเพิ่นว่าก็สิมีตั้งแต่เฉพาะอันญาติพี่น้องมาเนาะแต่ว่าก็บ่มีการเพาะบ่มีการโม้เลยพี่น้องก็คือทางเป็นฝั่งลาวเนาะทางฝั่งลาวก็สิมีแบบเอ่อเขาสิมีการเอาเงินเนาะไปเพาะเจ้าของบ้านแต่ว่าทางนี้แต่ทางนี้เพิ่นได้
ไผอยากก็มากิน
อืมเพิ่นได้เปลี่ยน
บ่ให้เพาะ
เพิ่นได้เปลี่ยนแล้วนะเพิ่นเปลี่ยนทางนี้เพิ่นเปลี่ยนแบบว่าถ้าผู้ใดสิเพาะบุญทำบุญกับเจ้าของบ้านเพิ่นเจ้าของบ้านก็คือว่าให้ไปเฮ็ดบุญอยู่วัดโลดจั่งซี้เนาะแต่ว่าทางทางฝั่งลาวคือแบบยังมีการเพาะกันอยู่อยู่บ้านเนาะ
มีพรทันสมัย
เพาะกันก็คือว่าไปทำบุญกับเจ้าของบ้านที่เพิ่นอันจัดงานจั่งซี้เนาะก็คือในหมู่บ้านก็จะมีมีขนมข้าวต้มทุกบ้านกินเลยพี่น้องมีคือกันเนาะถ้าทางฝั่งลาวมีเบิดซุเรือน
มีประตูเฮียน ผู้มาก็แต่งให้บ่ให้เพาะ
อืม อืมมาแบบมามามากินมายาแล้วก็เอากลับให้ไปกินพร้อมเนาะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนาะสิมาเฮ็ดให้พี่น้องให้ให้พี่น้องเบิ่งแค่บรรยากาศเนาะว่าดูอ่ามาเล่าให้ฟังว่าเป็นประเพณีที่ยังที่ยังมีอยู่เนาะคือกันกับทางฝั่งลาวเนาะก็คือ ตุ้มจะถ่ายคลิปแค่เท่านี้ก่อนเนาะถ้ามื้ออื่นวันที่ยี่สิบสามเนาะก็สิมีการแห่ อ่า แห่บุญแห่พราหมณ์เนาะแห่พราหมณ์แล้วก็สิมีการไปบูชาพระพุทธอยู่ในอั่นในวัดในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดเนาะคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงส่ำเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าติดตามคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าคลิปนี้อ่านถ้าไปลงก็มันอาจจะยาวโพดเนาะก็จะขอเป็นคลิปเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ลมเย็นๆอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ค่อยหนาว วันที่อ่ายี่สิบสองเนาะวันที่ยี่สิบสองมื้อนี้บ่ค่อยหนาวพี่น้อง นะ นี่เลย เหนียวเหนียว แซ่บอยู่ แต่ว่ามื้ออื่นก็สิมีลูกมีหลานมาอยู่เนาะมื้ออื่น ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศ เอ่อ เพิ่นแห่เนาะมื้ออื่นพี่น้อง คลิปนี้ก็จะขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย เดี๋ยวโปรดอ่าติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณขอบใจทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องสาวลาวสะใภ้ยโสธร channel มาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายคลิปนี้ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้องบ๊ายบาย